ผักอีตู กับใบบักกูดจ้าอืม ยีเงี้ยนเขามักใส่ไข่จ้ายายใส่ไข่น้ำจ้าหน่วย อืมใส่ใบบักกูดกับผักอีตูจ้ะ หมูสามชั้นคนให้มันโคเล่โคเล่มันเข้ากันดีๆ กากาเอาเด้อพี่น้อง กาละเฮาก็คนคนคนจ้ะ จ้ะ คนให้มันเข้ากันเข้ากัน เฮาก็ซีมมือใส่หมูนี่ ก็สิเฮ็ด ทำมืดเปิดตาจ้ะเพื่อจะได้กินจ้ะ เขาเลิกงานมาเดือกย้ายก็เลยหมกคำว่าสิ ว่าสิหมก หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า มันเป็นประมาณนี้แหละจ้านี่ จ้ะ หมูสามชั้นจ้านี่จ้ะ ใส่ใบบักกูดกับผักอีตูจ้ะ หมูสามชั้นคนให้มันโคเล่โคเล่มันเข้ากันดีๆนี่จ้ะ มามาเด้อพี่น้อง หมกสุกแล้วมากินน้ำกันกับยายเด้อ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่เบิดทุกอย่างละจ้าเครื่องปรุงจ้านี่ นี่จ้ะ มันสิเป็นตรงมาสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเขาคั่วเกาละยายจ้า เขามืดเนี่ยยังน้อยมันนี่ลูกของตะเลิกงานจ้าเขาซื้อหมูมาใส่ข้าวเบียร์น้ำจ้า ใส่ข้าวเบียร์น้ำเด้ออย่าให้มันแสบพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ใส่น้ำยานางจ้า น้ำยานางใส่มือกะ นี่จ้ะ มาจ้ะ ใส่ใบบักกูด ใส่ผักอีตูผักอีตูได้หลายว่ามีต้นหอมยายลืมซื้อต้นหอมมา นี่จ้ะ มามาเด้อพี่น้อง หมกสุกแล้วมากินน้ำกันกับยายเด้อไปหนึ่งจาน จ้ะ ใส่ไข่น้ำหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวยายสิหมกให้มึงได้จ้าบัดนี้เห็นปะคนให้มันเข้ากันแล้วจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ จ้ะห้องคนให้มันเข้ากันแล้วสิละจ้ะพี่น้อง หัวแดงจ้ะ เอ๊ะ มันมีข้าวเบียร์แล้วจ้ะนี่ แล้วก็คนคนเข้ากัน คนเห็นมันเข้ากันทุกอย่างทุกนี้เขายังโมกใส่ใบตองนี่ ผักอีตู กับใบบักกูดจ้าอืม ยีเฮียนเขามักใส่ไข่จ้ะยายใส่ไข่น้ำจ้ากากาเอาเด้อพี่น้อง กาแล้วเฮาก็คนคนคนจ้ะ จ้ะ คนให้มันเข้ากันเข้ากัน เฮาก็ซีมมือ มีข้าวเบียร์แล้วจ้ะ ก็คนคนเข้ากัน คนให้มันเข้ากันทุกอย่างทุกเนี้ยเฮายังหมกใส่ใบตองนี่ เฮาก็ซิมมึงว่ามันแซ่บบ่ อืม นี่จ้ะ เดี๋ยวยายสิหมกให้มึงได้จ้าบัดนี้เห็นบ่คนให้มันเข้ากันแล้วจ้า นี่จ้า ว่ามันแซ่บบ่จ้านี่คนให้มันเข้ากันจ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า วันนี้ขอเสนอเมนู นี่จ้า เดี๋ยวยายสิหมกให้มึงได้จ้าบัดนี้เห็นบ่คนให้มันเข้ากันแล้วจ้า นี่จ้า นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวน้ำปลาจะเข้ากันเด้อ สามเส้นไว้ มีข้าวเบียร์แล้วจ้ะนี่ ก็คนคนเข้ากัน คนให้มันเข้ากันทุกอย่างทุกเนี้ยเขายังหมกใส่ใบตองนี่ใส่หมูนี่ ก็สิเฮ็ด ทำมืดเปิดตาจ้ะเพื่อจะได้กินจ้ะ เขาเลิกงานมาเดือกย้ายก็เลยหมกคำว่าสิ ว่าสิหมกนี่จ้ะ มามาเด้อพี่น้อง หมกสุกแล้วมากินน้ำกันกับยายเด้อ มันจะจางจ้ะ น้ำปลาแดกใส่ยังน้อยจ้า กากาเอาเด้อพี่น้อง กาแล้วเฮาก็คนคนคนจ้ะ จ้ะ คนให้มันเข้ากันเข้ากัน เฮาก็ซีมมือ น้ำปลาแดกใส่ดีกว่าจ้ะ ใส่ใบบักกูด ใส่ผักอีตูผักอีตูได้หลายว่ามีต้นหอมยายลืมซื้อต้นหอมมา เลิกงานมาคำพอเขาสิมาหอดบ้านก็หาโมงหกโมงเพื่อที่ได้เฮ็ดมานี่จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดยามมาเช้ามาทัน แนวกินยากจ้าอันนี้เนี่ย ใส่น้ำยานางน้ำ ใส่ข้าวเบียร์น้ำ ใส่ไข่น้ำหน่วยหนึ่งยายใส่หน่วยหนึ่งไข่ยายบ่ใส่หลายกากาเอาเด้อพี่น้อง กาแล้วเฮาก็คนคนคนจ้ะ จ้ะ คนให้มันเข้ากันเข้ากัน เฮาก็ซีมมือมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ เดี๋ยวแซ่บจะแซ่บพุ่นน่ะให้หมกได้จ้ะ ใส่ยามอย่านั่งน้ำเด้อพุ่นน้ำอย่านั่งยายบ่ยองหลายยังเหลืออยู่จ้ะใส่วางไปหั่นบางหน่อยนึงจ้ะพี่น้องอยากให้มันแซ่บจ้ะยายปรุงมาเบิดแล้วจ้าทุกอย่างทุกแนวอยู่ในนี่เบิดแล้วจ้าชูรสเกลือน้ำปลาแดกปลาร้าใส่ใบเบิดในนี่แล้วจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า ให้เบียวน้ำปลาแค่ข้าวกันเด้อ จางจังหน่อย มันจะจางจังหน่อย น้ำปลาแดกใส่ยังน้อยจ้า ใส่ นี่จ้ะ เอาผักใส่ ผักอีตูนี่จ้ะ น้ำปลาแดกใส่ดีกว่าจ้ะ น้ำปลาแดกใส่ดีกว่าจ้ะ ให้เบียวน้ำปลาแค่ข้าวกันเด้อ จางจังหน่อย ให้เบียวน้ำปลาแค่ข้าวกันเด้อ จางจังหน่อย กากาเอาเด้อพี่น้อง กาแล้วเฮาก็คนคนคนจ้ะ จ้ะ คนให้มันเข้ากันเข้ากัน เฮาก็ซีมมือ เดี๋ยวก่อนจ้ะ จ้ะเฮาก็คนให้มันเข้ากันจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เลิกงานมาค่ำพอเขาสิมาฮอดบ้านก็ห้าโมงหกโมงกว่าสิได้เฮ็ดมานี่จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดยามมื้อเช้าบ่ทัน แนวกินยากจ้ะอันนี้ เนี่ย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า มา ค่ำมืดสิหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้านี่จ้ะ ยายใส่เคียงมาไว้เบิดทุกอย่างแล้วจ้านี่จ้ะ เหลือแต่ผักจ้านี่ เอาผักใส่กาเอาเด้อพี่น้อง กาแล้วเฮาก็คนคนคนจ้ะ จ้ะ คนให้มันเข้ากันเข้ากัน เฮาก็ซีมมือ ใส่ใบบักกูดกับผักอีตูจ้ะ หมูสามชั้นคนให้มันโคเล่โคเล่มันเข้ากันดีๆ อันนี้เด้อจ้ะ ใส่ข้าวเบือน้ำจ้าตำข้าวเบือกับต้นหอมเอากับหัวหอมใส่กันจ้ะ ยายลืมซื้อต้นหอมก็เลยใส่หอม ใส่น้ำยานางน้ำ ใส่ข้าวเบียน้ำ ใส่ไข่น้ำหน่วยหนึ่งยายใส่หน่วยหนึ่งไข่ยายบ่ใส่หลายหัวแดงจ้ะ ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อย ใส่เบิดทุกอย่างเลยจ้าเครื่องปรุงจ้า นี่ค่ะ มันสิเป็นประมาณอยากให้มันแซ่บจ้ายายปรุงมาเบิดแล้วจ้าทุกอย่างทุกแนวอยู่ในนี่เบิดแล้วจ้าชูรสเกลือน้ำปลาแดกปลาร้าใส่ใบเบิดในนี่แล้วจ้า น้ำปลาแดกใส่ดีกว่าจ้า หัวแดงจ้า มันจะจางจัง น้ำปลาแดกใส่ยังน้อยจ้า เอาก็ชิมมึงว่ามันแซ่บบ่ อืม นี่จ้ะ มามาเด้อพี่น้อง หมกสุกแล้วมากินน้ำกันกับยายเด้อ เลิกงานมาค่ำพอเขาสิมาหอดบ้านก็หาโมงหกโมงกว่าที่ได้เฮ็ดมานี่จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดย่ำมาเช้ามาทัน แนวกินยากจ้าอันนี้ เนี่ย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า มันเป็นประมาณนี้แหละจ้านี่ จ้ะ หมูสามชั้นจ้านี่จ้ะ นี่จ้ะ มามาเด้อพี่น้อง